à bye bye. bye bye. yeah bye bye. ờ <laughs> ờ à, em sao em gung cũng... một mọi người ơi ừ ừ mama. ừ มารวมหัมมวยนไล่มีแแ่นไปท๊อีนิ You uh, go toilet ดิสวัสดีค่ะสวัสดีครับบ๊ายมันเปเดแนเวียดนามอ่าอย่าอย่าเขาคงคิดว่าอะไรไว้ก่อนว่าที่เซนโอเค I'm gonna leave Thank you Bye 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 ขอบคุณค่ะ Bye bye